Oh my god นี่มันพระเจ้า ซลาตันอิบราฮิโมวิชแม็กตัน110โหดูมือ โหพลังแบบมันแผ่แบบออกนอกเกมขนาดนี้เลยเหรอวะคุณผู้ชมผมต้องมือสั่นน่ะนี่เป็นค่าพลังที่ตัวเกมเยอะที่สุดในขนาดนี้แล้วก็ว่าได้นะครับนักเตะแม่งตัน110โหในอนาคตแม่งไม่115 120ผมว่ามีไว้คุณผู้ชมต้องรอดูในอนาคตนะครับผมแต่ณตอนนี้ซลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับเป็นนักเตะที่ค่าพลังเยอะที่สุดในเกม eFootball 2026 นะคุณผู้ชมและสู่สไตล์การอัพ genius ไม่พลาดอย่างแน่นอนคุณผู้ชมผมคิดมาให้อย่างดีแล้วจริงๆนะครับสำหรับพระเจ้าคนนี้ไม่มีสูตรไหนที่เหมาะที่สุดสำหรับสูตรนี้แล้วล่ะคุณผู้ชมผมไปลองมาหลายสูตรมากๆสุดท้ายผมก็ชอบสูตรนี้มากที่สุดด่าแค่นั้นแหละนั่นก็คือ905 12 95นะ905 12 95นะครับคิดแบบอย่างดีอ่ะแล้วลงตัวที่สุดแต่ผมมีหลายสูตรมาก 3-4 สูตรนะคุณผู้ชมผมไปลองเล่นมาสุดท้ายสูตรนี่แหละตอบโจทย์สำหรับซลาตันมากที่สุดนะฮะจะตันอยู่ที่109แต่ถ้าใส่ที่บูธเนี่ยจะกลายเป็น110อย่างแน่นอน 100% นะคุณผู้ชมจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจาก striker นะฮะสุดที่สุดของ The Best กองหน้านั่นก็คือ striker นะคุณผู้ชมจะเสริมเกี่ยวกับการจบสกอร์กันไปกับบอลเกมรุกนะครับแล้วก็ speed ต้นมันเป็น The Best of the Best ของกองหน้าไปแล้วนะสำหรับ striker นะดูดิครับปกโคตรสวยโคตรมีสง่าราศีอ่ะคุณผู้ชมนี่มันเทพเจ้าของจริงชัดๆอ่ะแค่นั้นแหละเรามาดูแบบไส้ในหรือว่าข้างในซลาตันดีกว่าว่ามันจะสุดขนาดไหนนะฮะแต่สไตล์การเล่นแม่ง Fox in the Box นี่มันหมาป่าหน้ากรอบเขตโทษชัดๆเลยนะครับเนี่ยแล้วบอกตรงว่าร่างนี้แม่งไม่ย้อมแมวด้วย250ตัวบวกๆถ้าใครสุ่มได้ใครเกลือเนี่ยผมยังไงก็ว่าคุ้มเว้ยผมเกลือผมเล่นเขาผมยังคิดว่าผมคุ้มเลยคุณผู้ชมที่ผมได้เขามาน่ะดูส่วนสูงสิครับ195กองหน้าที่ไหนแม่งสูงชิบหายตัวใหญ่บังบอลมิดแน่บอกตรงว่าโกงแน่คุณผู้ชมอายุมาในร่าง28 ปีด้วยร่างนี้เป็นร่าง AC มิลานนะที่ยังมีแรงอยู่คุณผู้ชมยังสดยังหนุ่มและแถมยังเก่าเกมอีกด้วยและดูค่าพลังตัน110สุดเกินคุณผู้ชมดูเกมลุกดิ99เกือบตันร้อยอ่ะเลขมันสวยมากโอ้โหการหาช่องเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับผมการแบบ หาช่องแนวรุกเนี่ยซลาตันตอบโจทย์สุดๆส่วนการควบคุมบอลเลี้ยงบอลหรือว่าเลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำเนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมครับทำไมมันถึงเป็นสีเขียวมันไม่ไปกลายเป็นสีเขียวเข้มแบบ90บวกๆเพราะซลาตันตัวสูงไงคุณผู้ชมมันโยกเยกนี่คือข้อเสียแต่มันก็ไม่ได้ข้อเสียขนาดนั้นการควบคุมบอลเลี้ยงบอลหรือว่าเลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำเนี่ย87 85 85มันก็ยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับแต่มันไม่ได้ดีจนเกินไปและมันก็ไม่ได้แย่จนเกินไปอ่ะคุณผู้ชมอยู่ในระดับปานกลางและมีส่วนสูงแค่เนี้ยมันก็สุดแล้วเว้ยแค่นั้นแหละแล้วดูการส่งฮะ71สีส้มแล้วก็ 65 สีแดง 8 นี่เราไม่ต้องไปใส่ใจเขาไม่ได้แบบ assist เล่นกองกลางไงคุณผู้ชมเขาเล่นหน้าเป้า คุณสมบัติหลักจริง ๆ มันคืออะไร การจบสกอร์ไง ดู เกือบตันร้อยอ่ะ โอ้โห 97 สีเขียวเข้ม กดยิงธรรมดาเนี่ย โกงมากๆนะคุณผู้ชมแล้ว combo กับ skill ใหม่เนี่ย สุดจริง ๆ นะครับเนี่ยโอ้เดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังนะว่า skill ใหม่เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมแล้วลูก curve เนี่ยถือว่าพอใช้ได้ ยิงปั่นผมไม่แนะนำเลยนอกจากมันจะระยะประชิดจริงๆให้แนะนำให้ยิงปั่น แต่ใครที่แบบอยากยิงสะใจเนี่ยคุณผู้ชมยิงธรรมดาเนี่ยเท้าไวแล้วมันจบสกอร์คมมันเข้าง่ายอยู่แล้วอ่ะก็ยิงธรรมดาก็เข้าง่ายอยู่แล้ว แต่ใครอยากสะใจ Fox in the box เนี่ยมันจะยืนแบบ ห่างจากแบบมันจะอยู่หน้ากรอบเขตโทษมันไม่แบบลึกเข้าไปอ่ะคุณผู้ชมแนะนำให้หลอดม่วง หลอดม่วงทีผมว่ามีหายแน่ดูดิ 96 สีเขียวเข้ม ยิงทีเนี่ยไส้แตกแน่แค่นั้นแหละ ใครจะไปรับได้ว่าคุณผู้ชมยังไงรอดูในเกมนี้นะครับว่าสุดสไตล์กันเอาจีเนียเล่นซลาตันเนี่ยเขาจะซัดได้กี่ลูกนะคุณผู้ชมแถมยังมีความไวตัวใหญ่นะฮะมี speed 90 พอดีเป๊ะและ speed ต้น 93 ออกตัวก็ดีด้วย ตัวใหญ่แล้วไวอีกอ่ะคุณผู้ชมยิงก็คมลูกจ้ำก็ 90 พอดีเป๊ะเล่นกลางอากาศได้แน่นอน 100% ถึง heading เขาจะน้อยก็เถอะนะคุณผู้ชมแต่ลูกจ้ำเขา 90 โมงก็ได้ตัวแม่งสูง 195 heading ลูกจ้ำแม่ง 90 โอ้โห และความแข็งแกร่งก็สุดบ้า นี่แหละครับเทพเจ้า ยังไงก็คือเทพเจ้าแทบไม่มีที่ติเลยก็ว่าได้สำหรับค่าพลังนะที่ติคือเกมรับอ่ะ เกมรับสีแดงแป๊ดแล้วก็การส่งนะคุณผู้ชมซึ่งมันไม่ใช่เป็นคุณสมบัติหลักของซลาตันไงโอ้สุดมากๆ ถ้าจะติจริงๆเนี่ยขอติเรื่องการไปกับบอลเลี้ยงบอลหรือว่าเลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำดีกว่ามันจะติเขาก็ไม่ได้หรอกคุณผู้ชมค่าพลังมันไม่ได้แย่มันปานกลางนะ87 85 83อ่ะคุณผู้ชมผมรู้ที่ติละพอใช้ได้ของมันเนี่ย82กับ83นั่นก็คือ balance กับ stamina นะครับอาจจะยืนเต็มเกมไม่ได้นะคุณผู้ชมแต่ถ้ามันโกงแบบนี้ผมแนะนำให้ตั้ง tactic coach ให้เขาไม่ต้องมาช่วยลงเกมรับเว้ยเขาจะยืนเต็มเกมได้อย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมสไตล์ Fox in the box เนี่ยรอหาช่องรอทำชิ่งหรือว่ารอซัดหลอดม่วงอย่างเดียวก็ได้ใครไม่รู้เล่นยังไงคลิปนี้เกมนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปไต่ rank ให้ดูนะครับว่าเล่นยังไงให้โกงเล่นยังไงให้ฉลาดเล่นยังไงให้เป็นเทพเจ้าอ่ะและเรามาดู skill ของเทพเจ้าดีกว่าคุณผู้ชมอย่าง skill มาใหม่ล่าสุดนะฮะ Will Power นะคุณผู้ชมเป็น skill ที่แบบว่าการยิงมันจะช่วยให้ยิงขึ้นนะ stack เนี่ยอาจจะแบบ 7-8 ครั้งป่ะโอกาสการยิงมันจะแบบสุดขึ้นนะแบบมันยิงเยอะๆไปแล้วเนี่ยค่าพลังการยิงมันเท่าไหร่นะ finishing เนี่ย97ยิง 7 8 9 ครั้งครบ stack ของมันเนี่ยมันจะยิง 97 ซึ่งมันจะคมมากต่อให้มันจะไม่ครบ stack เนี่ยมันอาจจะยิงแบบ 94 95 ตามความฟิตอีกทีนะคุณผู้ชมมันลึกอะเอาง่าย skill ใหม่เนี่ยมันคือ skill การยิงให้มันคมขึ้นนะคุณผู้ชมยังไงก็รอดูในเกมนี้นะครับว่าซลาตันเนี่ยยิงเยอะๆเนี่ยมันจะผลิตสกอร์ได้สักกี่ลูกต่อให้มันยิงเยอะๆต่อให้มันจะไป 7-8 ครั้งผมว่ามันน่าจะเข้าประมาณ 3-4 ครั้งไปแล้วก่อนที่มันจะแบบครบ stack ของ skill ใหม่นะ แต่เสียดายนะเขาไม่มี double touch เดี๋ยวคุณผู้ชม skill ลูกรักผมแนะนำให้เสริมนะ แล้วก็ skill การยิงเนี่ย เสริมเข้าไปเยอะๆ อย่าง rising shot นะครับผม outside curler เนี่ย dipping shot ใส่ skill การยิงเขาไปเยอะๆนะคุณผู้ชมแต่ผมแนะนำ double touch ควรมีให้ซลาตันเทพเจ้านะฮะ นอกนั้นก็ skill ดีแล้วนะครับผม first time shot phenomenal finishing ก็มี one touch pass ก็มี fighting spirit ก็มีนะคุณผู้ชมเอ้ยอย่าลืม sole control ด้วย sole control ก็แนะนำให้ใส่นะคุณผู้ชมขาดไม่ได้นะ skill sole control เพราะว่าเขาโยกเยกไงคุณผู้ชมต้องเสริมเกี่ยวกับการครองบอลการ control นักเตะให้มันง่ายขึ้นนะครับ sole control แนะนำให้ใส่ด้วย double touch rising shot dipping shot skill การยิงใส่ให้เทพเจ้าเยอะๆเขาจะได้ยิงคมขึ้น และวินาทีที่ทุกคนรอคอยกำลังจะมาถึงแล้วเว้ยเรากำลังจะเอาซลาตันเทพเจ้าที่ตัน110ค่าพลังเยอะที่สุดในเกมนะตอนนี้ เอาไปไต่ rank คุณผู้ชมรอดูนะครับว่าเขาจะสุดขนาดไหนจะถล่มทลายประตูฝ่ายตรงข้ามได้สักกี่ลูกสุดสไตล์การอัพ genius จะของจริงขนาดไหนนะแล้วเราไปดูกันในเกม มาแล้วครับผมจับคู่ติดสักทีว่ะคุณผู้ชมจับตาดูซลาตันผมในเกมนี้ดีๆนะครับว่าสุดสไตล์การอัพ genius เนี่ยจะของจริงขนาดไหนนะแค่นั้นแหละ แล้วบอกตรงว่าเราจับคู่ในการไต่ rank เป็นเวลาตอนนี้นะฮะตี 1แล้วนะคุณผู้ชมเกือบตี 1แล้วนะครับผมแล้วเจอแผนหน้า3ว่ะโหนายเป็นวินิซิอุสจูเนียร์เหรอพวก ในชีวิตจริงก็เก่งในเกมก็น่าจะเก่งแหละแต่104เองเหรอเมสซี่107เองเหรอ เจอซลาตันผมเวลาแม่ง110เป็นกองหน้าที่ค่าพลังเยอะที่สุดในเกมนะตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วบวกกับสุดสไตล์การอัพ genius นะคุณผู้ชม รอจับตาดูซลาตันผมเลยนะครับว่าสุดสไตล์การอัพของผมเนี่ย มันจะสุดขนาดไหนในเกมนี้นะแล้วเราไปดูกันได้เกม เอานี่เว้ยเกมนี้เรามาเยือน
Que buscan ser protagonistas del torneo.
ฝ่ายตรงข้ามด้วยนะ
Hay una gran expectativa en el estadio y seguramente también en cada uno de los lugares
ครับเนี่ย มาใน เว้ยซลาตัน นายเป็นค่า พลังเยอะที่สุด ในเกมนี้แล้วนะตอนนี้เลยก็ว่าได้นะฮะ
desde donde nos están siguiendo.
ต้องรอดูว่าเขาจะซัดให้คุณผู้ชมได้เห็นสักกี่ลูกในเกมนี้นะฮะ
Me encanta el panorama. Un impresionante estadio de los mejores en la región.
ผมอยากรู้ว่าการหาช่องการยิงจะคมขนาดไหนวะ
Va a comenzar el partido.
เอาเดี๋ยวเว้ยจับบอลสัมผัสบอล แรกใจเย็นต้องจับจ่ายนะคุณผู้ชม
Ahora sí, ya vivimos, sentimos, disfrutamos.
แล้ว หยอดในซลาตันโขกนี่ไงล่ะครับแค่โขกลูกแรก พระเจ้ายังไงก็คือพระเจ้าอ่ะแค่นั้นแหละ โอ้โหนี่แค่สัมผัสบอลแรกนะคุณผู้ชมและไม่ใช่การยิงมันคือการโขกด้วยโอ้โหแม่งสูงตั้งแบบ190บวกๆกันแล้วสุดสไตล์การอัพนี้เพิ่มเกี่ยวกับลูกแบบกลางอากาศมาด้วยลูกจ้ำอ่ะ
Ese olfato, esa intuición, el oportunismo,
แล้ว spin spin
son solo algunas de sus tantas virtudes.
โอ้ยเอ้ยแล้วโอ้
Un comienzo
ย spin หนี แม่ งจะหลุดได้อยู่แล้วคุณผู้ชม
fantástico de la mano de un jugador justamente fantástico.
โอ้กองหลังเกือบเอาไม่อยู่นะครับเนี่ย
Sencillamente espectacular, un cabezazo preciso.
โหสุดจัดอ้าวแล้วฝ่ายตรงข้ามโดนอะไรครับเนี่ย
Un excelente impacto de cabeza,
เสียเกมหรือเปล่าเจอเทพเจ้าผมจุติลงมาแม่ง
con la potencia y la dirección justas.
เสียเกมเสียแผนหรือเปล่าจังหวะนี้อุ้ยแล้วมันตัดได้วะ
Tailandia sorprende desde el arranque.
มาดิบักโจ
Salieron del vestuario con hambre de gol y pudieron plasmarlo en el arco de enfrente.
เฮ้ย แต่มึงอย่าเพิ่งแหลกได้ป่ะพวก อย่าเพิ่งแหลกได้ป่ะ เกมกำลังเดือดเลยแม่งต้นเกมแม่งเดือดจัดแต่ผมขอคลองเกมไว้ก่อนนะคุณผู้ชมเรานำแล้วนะฮะเราเจาะไม่ได้ก็
15 minutos de la
ชิวๆไปก่อนมันเพิ่งไต่แรงนะครับผม ลงแรงซะด้วยแม่งเวลานี้ตี 1นะฮะ คัดสรรเวลานี้มาเพื่อคนดูโดยเฉพาะอ่ะ
dueño de la pelota.
โอ้โหแม่งผมจะหยอดให้กองกลางไปหยอดให้รูนี่เฉย
Envío profundo a la carrera.
โห ชิบหาย โอ้โหดูนี่แม่งชิปเหนือเลยว่ะคุณผู้ชม โอ้โหแบบนี้แหละผมชอบซัดกันไปซัดกันมาเว้ยผมส่งผิดเห็นไหมเกมเนี่ยลงแรงทีนะครับส่งผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับยิ่งไต่แรงดิวิชั่น1แบบเนี้ยแม่งในเวลาแม่งตี 1ซะด้วย
Merecido.
พลาดทีนี่คือจบเลยนะคุณผู้ชมบอกตรง
Perfecto de cómo se tiene que hacer un contraataque.
โอ้สลา ตันนายต้องแบกแล้วเว้ย พวกเกมนี้จะรู้เปิดได้ปะ
Recuperaron la pelota en la mitad de la cancha y ya todo.
หยอดในสลาตันอีกทีหนึ่งแล้วจับโอ้โหนี่ซัดแต่ติดโอ้โหเสียดายแม่งจับแบบซัดได้ไงวะน่ะ
Jugadas, no queda otra que felicitar al arquero.
โอ้ตัว ตะกี้อยู่ด้านหลังฝ่ายตรง ข้ามแม่งแต่ซัดได้ เฉย
Todo el mérito fue suyo.
มาเลยเว้ยสลาตัน
Una tajada fantástica.
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่บังบังบังแล้วซัดดูดิคุณผู้ชมคมไหมล่ะสู้สไตล์กันเอาของผมไม่คมจัด โอ้โหการยิงครั้งที่3นะคุณผู้ชมเขาซัดไปแล้ว2ลูกลุ้นแฮตทริก2ลูกนี้ไม่มีใครยิงนอกจากเทพเจ้าสลาตันตัน110ว่ะ โอ้โหสู้สไตล์กันเอาจีเนียสของเฮ้ย โอ้โห เกือบโดนตีเสมอ แม่งเกมนี้แม่งมันจัดโหบอกตรงว่าในอนาคตต่อไป PES น่าจะมี110บวกบวก111 112เผลอๆ115คุณผู้ชมรอดูในอนาคตนะฮะ แล้วดูนี่ทำชิงโซเลสซัดนี่ไงล่ะครับโซเลสกองหน้าของผมก็ไม่น้อยหน้าว่ะ 3-1 ไปแล้วตะกี้ยัง 1-1 อยู่ไม่ใช่หรอพวกโอ้เทพเจ้าซลาตันจุตินะคุณผู้ชมชื่อในเกมผมรอดูในเกมนี้นะครับว่าเขาจะกดแฮตทริกให้คุณผู้ชมได้เห็นได้หรือเปล่าสำหรับเทพเจ้าเราน่ะ
Esto es lo que pasa cuando le das espacios a jugadores con estas condiciones.
เอาหน่อย เว้ย
Lo dejaron solo, nadie le salió el cruce.
เดือดมัน โอ้ยยังจะทำชิ่งไม่ได้ว่ะ
Eso es un desajuste imperdonable.
สู้โอเค เอาโอ้ยกองหลังผมปล่อยบอลทำไมอ่ะ เยี่ยมนะครับผม
Estos últimos minutos han sido arrolladores
ซลาตัน มาขนาดนี้แล้วพวกนาย
y no parece que vayan a sacar el pie del acelerador.
ต้องกดแฮตทริกนะ โหแต่กองกลางไม่ได้
Gullit.
ซลาตันอยู่ไหน fake โอ้ กด fake shot โอ้โหผมอยากรู้ว่า skill ใหม่มันจะทำงานยังไงนะฮะเรายิง 3-4 ครั้งแล้วนะคุณผู้ชมซลาตันเราไม่รู้ว่ามันจะคมขึ้นหรือเปล่าในครั้งที่8ที่9นะ
Pero con qué velocidad pasó de defensa a ataque.
ฮะหลุดอีกแล้ว
¡Qué bien lo vio!
โอ้โหดีนะมันยิงติดกองหลังผม โอ้โหแม่งไม่ดูภาพช้าซะ
Se libró rápidamente de la marca y se anticipió.
ด้วยดูดิ นายจะรีบไปไหนวะพวกทำไมนายไม่ดูภาพช้าวะเกมมันอุตส่าห์เดือด โอ้ครึ่งแรกซัดก็ไป4ลูกอะสกอร์สูงจัด โดนทด3มาเดือดจัดครับผมครึ่งแรกแม่งทด3นาทีเลยแล้วได้สวน
Ibrahimovic.
วิซลาตันมันพักอกส่งเหรอตะกี้ โอ้โหแต่แทงไม่ ดี
Atenta la defensa para cortar.
โอ้เอาเนี่ยดิวะทีมไม่ ตะกี้มันพักอกส่งเหรอ
Cuando miro el reloj marca que se ha terminado la primera mitad,
สุดจัดโคตรโดดเด่นในครึ่ง แรกนะคุณผู้ชมโคตรคมต้องรอดูลุ้นดูครึ่งหลังนะครับว่า
final de los primeros 45 minutos. No sé si esta diferencia de 2 goles es decisiva o no,
เขาจะกดแฮตทริกอะเทพ เจ้าของผมจะกดแฮตทริกให้คุณผู้ชม ได้เห็นได้หรือเปล่าในครึ่งเวลา
teniendo en cuenta que todavía falta la mitad del partido.
หลังอะ เอาเนี่ยเว้ยมาต่อในครึ่งหลังคุณผู้ชมรอดูนะครับว่าเทพเจ้าของเรา
Señoras y señores, vuelve a rodar el balón.
จุติในเกมนี้จะซัดแฮตทริกได้หรือเปล่านะตันตั้ง 110เลยนะพวก
Roberto Carlos.
ฝ่ายตรงข้ามมันไม่รีบเข้าแล้วก็เล่นเชิงกับมันไปก่อนครับอุ้ยแล้วปาด
Gullit
โอ้โห แต่ สลาตันแม่งไม่พร้อมวิ่ง
intenta un pase al vacío. Adivinó la intención. Tiene el objetivo principal casi asegurado.
อุ้ยสลา ตันขออีกเม็ดหนึ่งได้ป่ะ เราไม่ได้มีโอกาสให้เขายิงเลยเว้ย
Es probable que ya no quiera arriesgar más.
คุณผู้ชมโอกาสการยิงเขาน้อยจัด
La filtra la carrera.
แต่ทุกครั้งที่เขาได้ยิงเนี่ย
La juega por fuera.
เขาจะไม่ทำให้เราผิดหวังนะ
¿Cuánto espacio dejaron? ¡Le pegó!
โอ้แล้วฝ่ายตรงข้ามมันบุกกูรัวๆเลย
Esfuerzo físico.
สู้ อุ้ยไม่มีใครโขกสวนประตูปัดเคลียร์ก่อน
Cabecea, lo tiene.
เอาเลยได้สวน
Buen despeje en zona peligrosa. Se anticipa la jugada
โหแม่งจะปาดไม่ได้จะ สวนไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมฝ่ายตรงข้ามแม่งกระหน่ำบุกผมเลยว่ะ
y corta ese pase al hueco. Baggio. Allí va, lo tiene, viene el gol de Baggio.
โอ้โห มันเอาจนได้โอ้โหตามมา 3-2 ว่ะคุณผู้ชมฝ่ายตรงข้ามก็ไม่ยอมแพ้
Con ustedes,
นี่มึง รีบกดข้ามพับ
el señor fútbol con ustedes,
ช้าไปไหนเนี่ยพวกโอ้โหเดี๋ยวผมขอแก้เกมก่อนหรอไม่ไหวแล้วว่ะคุณผู้ชมสลาตันขออีกเม็ดนึง
Roberto Baggio. Enorme gol, con un pase de tango incluido.
ได้ป่ะเกเรเบล super sub ฟิต
Gambetta enfrentó al arquero y hay un golazo.
เปเล่ มา
Se abrió paso a pura habilidad y descolocó al arquero para definir.
ต้องเปลี่ยน กองหลังว่ะคุณผู้ชม
No lo podían parar.
เนต้า
Impresionante.
อีกตัวประมาณนี้นะคุณผู้ชมสดสลาตันเนี่ยยังคงมีแรงอยู่นะครับเราจะให้เขายืนเต็มเกมอย่างแน่นอนนะเอาหน่อยดิว่าสลาตันตันตั้ง110
Veo que hay cambios, ¿no? Cambios por los dos equipos.
สักทีเถอะสลาตัน ย้อนไป
Solo hay un gol de diferencia.
ซิโก้ซิโก้สอด
Este gol les permite creer.
แล้ว ต่อไปสลาตันสอดได้ไงล่ะครับโอกาสการยิงน้อยจัดแต่ทุกครั้งที่เขายิงเนี่ยเข้าไปเลยคุณผู้ชมเทพเจ้าไม่เคยทำให้เราผิดหวังเป็นไง
¿Quién sino él?
คือผมกดซัดตู้มคือหายเลยอ่ะมันติด skill ใหม่หรือเปล่า
Para este fenómeno del fútbol.
โอ้โหไม่ต้องกดหลอดมงหลอดม่วงนะฮะจบสกอร์แม่งคมจัด
Entró esa pelota, imposible para el arquero.
สังเกตดีๆนะโอกาส ที่เขาได้บอลเกมนี้เนี่ยน้อยมากๆนะ
Creo que acá no se le puede adjudicar ninguna responsabilidad al arquero.
ฮะแต่ทุกครั้งที่เขาได้ ง้างเนี่ยโอกาสการ
La colocación de ese remate fue perfecta.
เข้าสูงจัด โอ้
Con este gol se lleva el balón a su casa.
ยสุด จัดเลยว่ะคุณผู้ชมบอกตรงว่า ติด meta อย่างแน่นอนสำหรับสลาตันร่างใหม่นะ
Lo pondrá en el Museo de los Recuerdos. Triplete histórico.
แม่งบวกกับสูตร
Hoy que tocó la pelota generó una situación de gol.
สไตล์การอัพ genius ที่คิสมาให้แล้วอย่างดีแม่งของจริงก็ดูเอาละกันนะครับผมแม่งโอกาสการ
Se vuelve a poner en juego el balón con una diferencia de 2 goles en el marcador.
ยิงน้อยขนาดไหนอ่ะแต่ กดแฮตทริก ได้อ่ะ โอ้ฝ่ายตรงข้ามก็เก่งเก่งนะคุณผู้ชมไม่ได้กากดูโอ้โหมันก็กระหน่ำบุกผมเหมือนกันแต่มันจบไม่คมเท่าสลาตันผมไง
Una ventaja merecida. Aprovecha la posibilidad. Ah, no puede ser. ¿Cómo la desperdiciaron?
โหเปิดแรงเกินไปพวก ขอสวนได้ปะ สวย โยนไปเลยครับผม
Ninguno se achicó.
โอ้โหไม่ถึงสลาตันวะตอนนี้เขาเริ่มหอบ
En el 1 contra 1 y el defensor terminó ganándole el duelo.
แดกแล้วนะคุณผู้ชมแต่ภารกิจเราสำเร็จแล้ว
Qué lío bárbaro se armó en el área, ¿eh?
แม่งนับ 3ได้แฮตทริกไปแล้วอ่ะ
No pudieron concretar, pero la verdad
แต่ โอ้โห
que podría haber pasado
แม่งไม่แซงว่ะ Fox in the box เนี่ยไม่เหมือน
cualquier cosa.
goal poacher นะคุณผู้ชมแต่แม่งถ้ามาเป็น goal poacher มันจะสุดขนาดไหนวะ
Puede empatar. ¡Atención!
โอ้โหเฮ้ยโอ้โห
Messi, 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 Messi.
4-3 เกมแม่งเดือดมากดูดิไฟโลค่ามันก็กัดไม่ปล่อยเลยนะครับเนี่ยผมยิงนำมันแบบยิงตีตื้นมาผมยิงนำมันยิงตีตื้นมา
Remate.
เฮ้ยสุดเกิน
Al fondo del arco.
เอาวะซลาตันขอ4 เม็ดได้ปะ
Al fútbol.
คิดว่าเปิดลูกนี้ แหละซลาตันพวก
En cuanto tomó la pelota, ya sabía lo que iba a hacer.
โอ้โห แต่ดูเกเรเบลมันส่งมึง
Apuntó al arco y le dio con alma y vida.
super sub จริงไหมนี่ เฮ้ยเอาบอกว่ากูจะโดนตีเสมอน่ะซลาตันแม่งเดอะแบกไม่รู้จะแบกยังไงแล้วน่ะเกเรเบลแม่ง
Nada que hacer para el arquero. Fue una definición brillante.
super sub แม่งส่งอย่างหมาไม่แดกเลย
Se reanuda el juego. La diferencia solo es de un gol.
ว่ะ
Esto tiene que ser una gran motivación.
ไม่ถึงซิโก้ซะด้วย ผมต้องเล่นเกมช้า แล้วว่ะคุณผู้ชม
Tienen que seguir así y aprovechar las oportunidades que se presentan.
ล้นทบกี่นาที ล้นทด6เลยเหรอเกมมันมันขนาดนั้นเลยเหรอล้น
Recuperaron la posesión.
แม่งทด6 นาทีคุณผู้ชมคิดเอาว่าล้นแบบ มันขนาดไหนอ่ะแล้วปาดไปสลาตัน
Rápidos y precisos.
ดับแล้วซัดดูติดโดนแมทอัพ มึงเอ้ยถ้าไปติดดาวคุณผู้ชมโอกาสการเข้าสูงจัด
Rapidísimo.
เรียบร้อยซิโก้ขอเน้นๆขอเน้นๆขอกูไม่ได้
La saca lejos del área.
โอเคฝ่ายตรงข้ามไม่ได้สวน
El árbitro mirando su cronómetro.
ต
Vieira.
บสลาตันพลิกบังแล้วดับบันดูดิคุณผู้ชมมันสุดขนาดไหนโอกาสการยิงน้อยจัดแต่ทุกครั้งที่เขาง้างเนี่ยนำ4ไปแล้ว โหเทพเจ้ายังไงก็คือเทพเจ้าอ่ะคุณผู้ชมดู สุดสไตล์การอัพจีเนียเนี่ยมันสุดขนาดไหนอ่ะดูดิ โอ้โห
Gran lección de fútbol hemos vivido, amigos del fútbol.
5 ลูกครับฝ่ายตรง ข้ามใช่ว่ามัน
Los jugadores hicieron una exhibición y se quedaron con la victoria.
ไม่เก่งนะคุณผู้ ชม มันก็เป็นกัดหมากัดไม่ปล่อยผมเหมือนกันในเกมนี้นะฮะผมยิงนำเนี่ยมันตีตื้น
Ibrahimovic, una de las figuras del partido.
ผมยิงนำมันตีตื้น
Hoy estuvo imparable. Pelota que tocó, pelota que mandó a la red.
เกมเดือดจัด สกอร์รวมแม่ง 8 ลูกอ่ะคิดเอาโอ้โหแต่
Tremendo.
เกมนี้
Comenta el partido para todo el mundo el señor Diego Fernando Latorre.
the back of the best the best the back ไม่มีใคร นอกจากสลาตัน
Creo que esto fue un recordatorio de lo efectivo que puede ser atacar por el centro si uno tiene los jugadores adecuados.
ว่ะ เทพ เจ้าของเราจุติแล้วแค่นั้นแหละ ตันแม่ง 110อยากรู้เหมือนกันว่าตัว
Ante cada avance fuerte por el medio, los defensores no sabían qué hacer.
เกมเนี่ยให้ MVP เขาจะให้ดาวเท่าไหร่ นะคุณผู้ชมยิง ขนาดนี้นะฮะ
Sí, señor, estoy de acuerdo.
โอ้ฝ่ายตรงข้ามเป็นเมสซี่ 7.0 นะ
Llegamos al cierre.
ส่วนสลาตันเรา
Esto fue una nueva jornada. Muy buenas noches y muchas gracias de parte de quien les habla,
ฮึบ โอ้ย 8.5 ว่ะคุณผู้ชมนอกนั้นเนี่ยดู
Rodolfo De Paoli y mi compañero de siempre, el señor Diego Latorre.
6.5 6.5 หมดเลยดูดิ คือไม่มีใครใกล้เคียงซลาตันเลยนะครับแบบ 8.0 ก็ไม่มีอ่ะเมสซี่ยัง 6.5 ในเกมเนี่ยก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับซลาตันอิบราฮิโมวิชของเราสุดจัดแม่งไปค่าพลังตัน 110 เยอะที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะครับบวกกับสูตรสไตล์การอัพ genius ที่คิสมาให้แล้วอย่างดีเนี่ยโคตรของโคตรโกงนะคุณผู้ชมคิดเอาละกันนะครับว่ามันคมขนาดไหนอ่ะเกมนี้ทุกอย่างแบบบอกทุกอย่างต่อให้ผมไม่พูดอะไรแต่เกมเนี่ยการกระทำเนี่ยมันบอกหมดเปลือกแล้วนะครับว่าซลาตันแม่งโหดขนาดไหนของจริงขนาดไหนอ่ะเทพเจ้ายังไงก็คือเทพเจ้าอยู่วันยังค่ำอ่ะแค่นั้นแหละฝากสุดสไตล์การอัพ genius ไปด้วยว่าของจริงที่สุดแล้วนะครับสุดสไตล์การอัพนี้คิสอย่างดีจริงๆใครสุ่มได้ผมดีใจด้วยใครเหมาไม่ต้องห่วงผมเหมาเป็นเพื่อนแล้วเว้ยไปดู stream สดได้ว่าผมเหมาไปกี่ตัว แต่ใครไม่ล่าก็แนะนำให้ล่านะคุณผู้ชมมันเก่งจริงๆนะเว้ยอย่าพลาดนะครับสำหรับซลาตันร่างใหม่ล่าสุดเทพเจ้าของเรานะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้า
Bitch, I wanna party like Chris Farley.